สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านที่ติดตาม Trick Trade Tools by Maybank Kim Eng Thailand นะคะ อยู่กับณภัทร ภัทรานิษฐ์เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ วันนี้เราจะมาต่อจาก part ที่แล้วกันนะคะ ว่าเครื่องมือการลงทุนที่จะใช้ใน TFEX นั้น ไม่ว่าจะเป็นตัว Futures เองหรือว่า Option ทั้ง Call ทั้ง Put นั้น ในภาวะตลาดที่เป็นขาลง เรามีเครื่องมือแบบพื้นฐานอย่างง่ายอะไรบ้าง แล้วมันเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร และเราควรจะประเมินที่จะใช้มันในตอนไหนอย่างไรกับความต้องการของเรา เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะคะ วันนี้ก่อนอื่นเลยณภัทรขออนุญาตถอด แมสก่อนนะกันนะคะ เพื่อให้เราคุยกันง่ายขึ้น แล้วก็เข้าใจกันมากขึ้น ในส่วนนี้ ก่อนอื่น เดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอไปด้วยพร้อมๆกันเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นไม่ให้เสียเวลานะคะ ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เราฟังกันมานั้นเนี่ย หลายๆท่านมีความชอบแล้วก็มีความสนใจในเนื้อหาอย่างไรบ้างนะคะ ยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้ อย่างที่ทุกท่านพอจะเห็นภาพและพอจะเข้าใจนะคะว่า คลิปต่างๆที่กำลังคุยและสื่อสารกันในขณะนี้เนี่ยณภัทรได้บันทึกเทปเอาไว้แล้ว แล้วก็มาปล่อยในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีการคอมเมนต์กันออกมานะคะ ก็จะพยายามมาตอบด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็จะได้ให้ความเห็นหรือให้คำแนะนำทุกท่านได้ในเรื่องของความเข้าใจการลงทุนนะคะคำแนะนำในที่นี้ณภัทรบอกแล้วนะคะว่าณภัทรไม่ใช่นักวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นคงไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเอ๊ะภาวะตลาดแบบนี้ควรใช้เครื่องมือนี้เลยจ้า แล้วก็ทำแบบนี้เลยจ้า อันนี้ก็คงจะบอกให้ไม่ได้นะคะ แต่ว่าจะทำให้ทุกท่านเข้าใจขึ้น แล้วก็เห็นภาพมากขึ้น แต่การตัดสินใจนั้นยังคงอยู่ที่ตัวนักลงทุนเองนะคะ ว่าจะใช้เครื่องมือการลงทุนแบบไหนตอนไหนอย่างไร ท่านสามารถตัดสินใจเองได้ เนื้อหาต่างๆเหล่านี้หลายท่านก็จะบอกว่าถ้าฉันไม่รู้ ถ้าฉันไม่มั่นใจ ฉันจะปรึกษาใครล่ะ ก็คงต้องขอบอกไว้เลยนะคะว่า ผู้แนะนำการลงทุนหรือว่าเจ้าหน้าที่การตลาดหรือว่า Marketing หรือ IC Investment Consultant ต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วพวกนี้เนี่ยที่เขาดูแลพอร์ตของท่านเนี่ยหรือเขาเปิดบัญชีให้กับท่านเนี่ยเซ็นชื่อกำกับในใบเปิดบัญชีของท่านเนี่ย พวกเขาได้ใบอนุญาตกันนะคะเขาไม่ได้ว่าอยู่ดีๆก็มาได้แล้วก็มาดูแลบัญชีท่านเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้แนะนำการลงทุนที่สมัครงานอยู่บริษัทหลักทรัพย์หรือว่าโบรกเกอร์แล้วเขาก็ได้เป็นไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นพวกเขาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยต่างผ่านการสอบ และผ่านการฝึกอบรมมาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่มั่นใจอะไรเนี่ยท่านสามารถปรึกษาและสอบถามเขาได้สำหรับบางท่านที่บอกว่ามีลูกค้าหรือมีนักลงทุนแล้วไม่ได้เทรดตัวนี้แล้วอยู่ดีๆเราเป็นลูกค้าคนแรกที่จะเทรดกับเขาเลยเนี่ยเราจะมีความมั่นใจอย่างไรนะคะอันนี้ก็มีหลายครั้งหลายคำถามที่มีเข้ามาถึงณภัทรไม่ว่าจะเป็นในอุตสาหกรรมนี้ทั้งหมดเองที่มีคำถามเข้ามาณภัทรต้องขอแบบนี้ว่าบางครั้งเนี่ยความเชี่ยวชาญหรือความเข้าใจอาจจะไม่ได้ 100% แม่นยำเพราะไม่ได้ถูกใช้อย่างตลอดเวลามากๆเนี่ยแต่การที่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขาได้ผ่านการทดสอบการผ่านการมีใบอนุญาตรวมไปถึงมีการฝึกอบรมแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่รู้ไม่เข้าใจ ถ้าท่านยังยินดีที่ใช้บริการเขาอยู่ณภัทรแนะนำว่าขอให้เขามาติดตามรายการใน Maybank กิมเองของเรานะคะหรือไม่ท่านก็มาเป็นลูกค้ากับ Maybank กิมเองของเรานะคะท่านก็จะสามารถเข้าใจและติดตามเนื้อหาทั้งหมดที่ณภัทรพูดมาแบบนี้เนี่ยอยู่ใน Tiger Academy ได้เลยนะคะแล้วก็สามารถดูแบบตามความชอบความพอใจจะดูซ้ำดูยังไงก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องมาดูแบบขยักขย่อนแบบนี้แต่หลายๆครั้งหลายๆท่านก็จะบอกว่าชอบฟังสั้นๆน่ะชอบฟังง่ายๆอ่ะแต่เนื้อหาท่านลองคิดดูสิคะว่าณภัทรเตรียมการบันทึกเทปนี้มาเตรียมเนื้อหาทีละ step by step เพื่อให้ทุกท่านน่ะเข้าใจทีละนิดทีละหน่อยเพื่อให้ท่านปูพื้นไปได้ถึงที่สุดและนำไปใช้ได้จริงเนี่ยณภัทรยังต้องใช้เวลาเลยแล้วณภัทรก็ต้องหา solution ต่างๆในการที่จะอธิบายแนวไหนน่าจะใช้เครื่องมือใช้ภาพแบบไหนมาประกอบหน้าเพื่อให้ท่านเห็นภาพของตลาดท่านลองคิดดูสิคะว่าท่านจะเอาเนื้อหาที่มันมีถึง3ชั่วโมงมาอัดใส่ให้ท่านเข้าใจภายใน5นาที ดีดนิ้วแล้วให้ท่านเข้าใจเลยได้ไหมคำตอบคือได้เหมือนกันค่ะแต่ณภัทรไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ณภัทรทำไปแล้วเนี่ยท่านจะจำไปได้ตลอดและนำไปใช้ได้จริงได้หรือเปล่าถ้าณภัทรพูดเพียงสั้นๆว่า concept มันเป็นยังไงณภัทรเชื่อว่าท่านคงเข้าใจแต่จะทำได้ไหมจะปฏิบัติได้ไหมนั่นเป็นอีกเรื่องนึง เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาอยู่กันต่อดีกว่าค่ะว่าและภาวะตลาดขาลงล่ะเครื่องมือที่มีอีก3ตัวเป็นอย่างไรครั้งนี้จะเร็วกว่าครั้งที่แล้วนิดนึงนะคะเพราะเราก็จะพูดในสิ่งที่ใกล้เคียงกับครั้งที่แล้วแต่ว่าเป็นมุมมองที่กลับด้านกันนะคะสำหรับบางท่านที่เพิ่งมาติดตามวันนี้หรือเพิ่งมาฟังวันนี้อยากให้ย้อนดู 3-4 ครั้งที่ผ่านมาว่าเนื้อหาเป็นอย่างไรบ้างท่านจะได้เข้าใจแล้วก็จะได้ไปต่อกันได้ในอีกหลายๆ part เลยทีเดียวสำหรับเดือนนี้ที่เราจะอยู่ไปด้วยกันกับเรื่องของ option นะคะ มันเป็นความตั้งใจตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะที่อยากจะทำตัว Trick Trade Tools ให้มีเนื้อหาสำหรับ Option เนี่ยเผื่อมีท่านใดสงสัยหรืออยากเข้าใจก็อธิบายทีละคนมันไม่ได้ครอบคลุมอะค่ะณภัทรก็คิดว่ารายการแบบนี้ทำให้ทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสเข้าใจไปพร้อมกันและถ้าเกิดฟังแล้วมีประเด็นไหนสงสัยก็ฝาก IC หรือผู้แนะนำการลงทุนของ Maybank มาถามได้นะคะแล้ว IC เขาจะได้ตอบทุกท่านด้วยนะคะนั่นก็คือสิ่งที่เป็นอยู่นะคะในกระบวนการต่างๆมาดูกันเครื่องมือทางการเงินที่ได้ผลตลาดขาลงแน่นอน Short Futures นะคะ กลับด้านกับครั้งที่แล้วถ้า Short Future ที่857ก็แสดงว่าราคาลดลงต่ำกว่า857ได้กำไรแต่ถ้าเกิดขึ้นไปสูงเกิน857ท่านจะเริ่มขาดทุนนะคะ ส่วนของ Long Option Long Option กำไรขาลงถ้าท่านจำได้ตั้งแต่เทปแรกเนี่ยเราจะรู้ว่าถ้าเป็น Long อยู่ด้านบนแล้วกำไรขาลงจะอยู่ด้านซ้ายถูกไหมคะเพราะฉะนั้น long option กำไรขาลงเรียกว่าเป็น long put option คือซื้อประกันราคาขายล็อกไว้เลยว่าจะขายที่ราคาเท่าไหร่สมมุติว่าราคาใช้สิทธิ์850 long put ราคาใช้สิทธิ์850จ่ายพรีเมียมไป7จ่ายพรีเมียมไป7ความหมายคืออะไรแน่นอนว่าถ้าราคาลงไปต่ำกว่า850ยังไม่ได้กำไรนะคะถ้าลงไม่มากพอท่านยังไม่ได้กำไร แต่ถ้าเกิดราคาอยู่กับที่หรือขึ้นไปท่านจะขาดทุนสูงสุดแค่7เท่านั้นเองก็คือขาดทุนสูงสุดแค่พรีเมียมที่จ่ายแต่กำไรได้ไม่จำกัดถ้าถูกทางนะคะ มาดูอีกตัวหนึ่ง short call short call กำไรขาลงแต่เป็นการใช้ call option ก็คือเป็น short option ประเภท call นั่นเองสิทธิ์ซื้อนะคะ ขายสิทธิ์ซื้อที่ราคาใช้สิทธิ์ 850 รับพรีเมียมมา 7 เห็นไหมคะ รับพรีเมียมมา 7 ถ้าเป็น short option จะรับพรีเมียมรับเงิน แต่คนที่ long option จ่ายเงินจ่ายพรีเมียมไปนะคะ จ่ายพรีเมียม จ่ายพรีเมียมรับสิทธิ์ นะคะ รับพรีเมียมเสียสิทธิ์ คุณไม่มีสิทธิ์เลือกละ คุณเป็นภาระผูกพันที่ต้องปฏิบัติตาม รอให้ฝั่งที่เขาซื้อสิทธิ์ ดูว่าเขาจะเคลมไหม เขาจะเลือกใช้สิทธิ์หรือเปล่านะคะ ในกรณีนี้ก็คือต่อให้ราคาต่ำกว่า 850 เนี่ย ถูกทางแค่ไหนท่านก็ได้เงินแค่พรีเมียม แต่ถ้าราคาขึ้นสูงกว่า 850 ท่านยังไม่ขาดทุนทันทีนะคะ ท่านจะเริ่มขาดทุนเมื่อมันขึ้นไปเกิน 850 บวกไป 7 นั่นเอง คือทำไมบวก 7 แล้วถึงขาดทุน เพราะว่ามันเป็นกำไรช่วงตลาดขาลง เพราะฉะนั้นยิ่งขึ้นยิ่งขาดทุนนะคะ แบบนี้ เพราะฉะนั้นกลับมาที่เรื่องภาพลักษณะนี้ก็จะเห็นว่าถ้าเป็น future จะเห็นเป็นเรื่องของ direction ล้วนๆ ถูกไหมคะ ถ้าถูกทางกำไรเลยผิดทางขาดทุนเลย แต่สำหรับ option ไม่ว่าจะเป็น long put option และ short call option จะเป็นลักษณะการสวิงด้วย ถ้าราคามันอยู่กับที่ทรงๆ ไม่ไปไหนเนี่ย เราก็ยังได้รับเงินแค่นั้นหรือขาดทุนแค่นั้นตามพรีเมียมอยู่ แต่ถ้าถูกทางมันก็จะเบ้ไปทางหนึ่งเลย ก็คือ กำไรไม่จำกัดเลย หรือกลายเป็นขาดทุนไม่จำกัดเลย อันนี้อยู่ที่ว่าเราอยู่ฝั่งไหนและเป็นอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของ Option กับ Futures มันก็จะต่างกันตรงนี้ ไม่ใช่ดูแค่ Direction แต่ดูในส่วนของความผันผวนของราคาด้วย ถ้าราคามันสวิงเกินเงินที่เราได้รับมา มันก็ไม่คุ้มถูกไหมคะ มันก็จะเริ่มจะไม่คุ้ม ก็คือลักษณะการดูจะดูแบบนี้ ส่วนคำว่าโอกาสกำไร 50%หรือน้อยกว่า 50%กำไรโอกาสกำไรมากกว่า 50%ตรงนี้นภัสพูดไปแล้วว่าต่อให้ถูกทางแต่ถูกทางแล้วยังไม่ได้ตังค์ถ้าถูกทางไม่มากพอ แสดงว่าถ้าเราไม่รู้อนาคตอะไรจะเกิดขึ้น โอกาสคือ 50-50 ถูกทางแล้วแต่ยังไม่ได้เงินก็แสดงว่าโอกาสมันน้อยกว่า 50 แต่ถ้าต่อให้ผิดทางแล้วยังได้เงิน ถ้าผิดทางไม่มากพอเนี่ยก็แสดงว่าโอกาสกำไรมากกว่า 50%มาดูตัวอย่างจริง ๆ กันบ้างนะคะ ตัวอย่างจริง ๆ ในที่นี้ก็เหมือนตัวอย่างเดิมจากครั้งที่แล้วเลยณราคาใช้สิทธิ์ที่ 850 สมมุติว่าตัวสินค้ายังอยู่ที่ 862 นะคะ แล้วก็ตัว futures ของสินค้าอีนี้เหมือนกันหมดอายุวันเดือนปีเดียวกันเนี่ยราคาใช้สิทธิ์ราคาที่จบราคาเดียวกันด้วยนะคะ ราคาที่จบก็คือ final settlement price ราคาเดียวกันระหว่าง future กับ option ณเดือนที่มันหมดอายุเดียวกัน สมมุติ 857.9 ตีสัก858 ก็ได้นะคะ สมมุติเพื่อให้ง่ายในการคำนวณเห็นภาพ ส่วนตัวราคาใช้สิทธิ์ของ option ฝั่ง call 850 ฝั่ง put ก็ 850 เนี่ย ในกรณีที่เรากำไรขาลง แสดงว่าเรา long ถูกไหมคะ long put ณราคาที่คนเขาตั้งขายก็คือ 50.5 หรือถ้า short call คือ short call ขายสิทธิ์ที่จะซื้อให้กับคนที่เขารอซื้ออยู่ก็คือ 56.1 นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเป็น short future 858นภัสปัดเศษนะ จาก 857.9เนี่ยปัดเป็น 858 ก็แสดงว่าราคาต่ำกว่า 858 ถึงจะเริ่มได้กำไร ถ้าขึ้นมาสูงกว่า ก็คือขาดทุนนะคะ ในส่วนของ long put ราคาใช้สิทธิ์ 850 แล้วเราอะไรคะ long put คือ long put ซื้อสิทธิ์ที่จะได้ขาย การซื้อสิทธิ์ที่จะได้ขายแสดงว่าเราจ่ายพรีเมียม จ่ายพรีเมียมไป 50.5 จ่ายที่อะไรคะ จ่ายที่คนเขาตั้งขายอยู่เนี่ยซื้อโทษทีค่ะ ซื้อสิทธิ์ที่คนเขาตั้งขายนะคะ ซื้อสิทธิ์ที่คนเขาตั้งขายอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือจ่ายไปแล้ว จ่ายไป 50.5 ถ้าราคาลงต่ำกว่า 850 ถูกทางถูกไหมคะ long put คือประกันราคาขายเอาไว้ ราคาลดลงเราต้องดีใจ แต่การที่ 850 ลดลงมาอาจจะเป็น 849 หรืออะไร เรายังไม่ได้เงินทันทีนะ ยังไม่ได้เงิน เพราะว่าเรายังมีค่าใช้จ่ายในพรีเมียมที่เราซื้อค่าตัวนี้มันมาเนี่ย เพราะฉะนั้นมันต้องลงไปมากพอ ลงไปเท่าไหร่ 850 ลด 50.5 ก็เท่ากับ break even อยู่ที่ 799.5 ราคาต้องลงไปเกิน 799.5 ถึงจะเริ่มได้กำไร นี่กรณีที่ถือไปจนวันที่สัญญาหมดอายุนะคะ อีกกรณีหนึ่งนั่นคือ short call short call เรารับเงินมาก่อน เพราะฉะนั้นการที่ราคาใช้สิทธิ์ 850 รับพรีเมียมมา 56.1 เพราะฉะนั้นต่อให้ราคาเพิ่มขึ้นไป เราก็ยังผิดทางถูกไหมคะ เพราะเรากำไรกับช่วงตลาดขาลง ถ้าตลาดราคาขึ้นไป เงินที่เราได้พรีเมียมมาจะลดลงเรื่อยๆ เพราะเราถือว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาจะได้ประโยชน์ทันที เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ย ถ้าราคาอยู่กับที่หรือ ลดลงอยู่ในช่วงที่ 850 หรือลดลงไปเนี่ย เราก็ต่อให้ถูกทางมากแค่ไหน เราก็ยังคงได้กำไรสูงสุดแค่พรีเมียมที่ 56.1 อยู่นั่นเองนะคะ ถูกทางแค่ไหนก็ได้เงินแค่นี้นะคะ ก็คือกำไรจำกัดแค่พรีเมียมนั่นเอง แต่ถ้าผิดทางจาก 850 แล้วราคามันขึ้นไปละมันไม่ได้ลงมันกลับขึ้นไปเนี่ย ขึ้นไปยังไงเนี่ยก็ขอให้อย่าขึ้นไปเกินพรีเมียมที่เราได้รับมากับราคาใช้สิทธิ์ตรงนั้น เพราะฉะนั้นก็คือ break even อยู่ที่ 906.1 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าต่อให้ผิดทางก็ยังไม่เสียเงินเลย ยังได้กำไรอยู่ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้เงินมันจึงมากกว่า 50%นั่นเอง ส่วนตัวนี้ถูกทางแต่ถูกทางไม่มากพอยังไม่ได้เงินนะคะ ต้องถูกทางเกินไปอีกแล้วถึงจะเริ่มได้เงิน เพราะฉะนั้นนี่คือความสนุกแล้วก็ความที่เราจะดูว่าเอ๊ะราคามันจะเป็นยังไง ถ้าสมมติเฉยๆว่าจุด break even ของทั้ง 3 ตัวมันเท่ากันเนี่ย แต่สิ่งที่จะแตกต่างคือสิ่งนี้พรีเมียมต้องจ่าย อันนี้พรีเมียมที่ได้รับ และถ้าถูกทางมากกว่าจุดตรงนั้นจุด break even ของสมมติทุกตัวเท่ากันสมมตินะคะ ตัวนี้ถูกทางไปมากกว่านี้ก็ไม่ได้ได้เงินมากกว่านี้ไปแล้ว แต่ตัวนี้ถูกทางเท่าไหร่ได้เงินไปเลยนะคะ กรณีนี้ ถ้าผิดทางก็จะจำกัดการขาดทุน เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นการเปรียบเทียบทั้ง 3 ตัวว่าจะ short future จะ long put หรือจะ short call เลือกตรงไหนภาวะไหนตลาดแบบไหนดี สิ่งที่เราจะมองแบบนี้ได้เราก็ต้องคาดการณ์ก่อนใช่ไหมคะว่าพอร์ตของเราเนี่ยจะขาดทุนเมื่อทิศทางตลาดเป็นอย่างไร ถ้าเราจะใช้เครื่องมือเหล่านี้มา protect ความเสี่ยง เราก็ต้องดูว่าแล้วระยะเวลาของมันล่ะ การสวิงหรือความผันผวนล่ะ เราประเมินว่าอีกประมาณ 50 กว่าวันจากในภาพที่เป็นตัวอย่างของหน้าจอซื้อขายเนี่ยเราจะเห็นนะคะว่า หน้าจอซื้อขายในที่นี้เนี่ยเรามองว่าอีก50กว่าวันสัญญาจะหมดอายุแล้ว50กว่าวันเนี่ยความเสี่ยงมันจะสวิงเกินไอ้ตัวพรีเมียมที่เราจ่าย50กว่าจุดนี้หรือเปล่าถ้ามันไม่เกินมันอยู่ในกรอบนี้การที่เรามองกรอบและเรารับพรีเมียมเอาไว้เนี่ย มันก็ทำให้เราได้เงินถูกไหมคะแต่มันจะแลกมาด้วยบางอย่าง นี่จะเป็นการปูพื้นฐานไปสู่เรื่องของ margin หรือการคำนวณหลักประกันด้วยในที่สุดนะคะแต่ในส่วนหนึ่ง part หนึ่งก็คือ แล้วถ้าตลาดมันสวิงมากกว่านี้ล่ะ เราไม่รู้ว่าตลาดจะบวกหรือลบเป็นหลายสิบจุดหรืออาจจะไปถึง100จุดหรือเปล่าในช่วงเวลาข้างหน้าสมมุติเฉยๆเนี่ยการที่เราเลือกจ่ายเบี้ยประกันไปก่อนหรือจ่ายพรีเมียมไปก่อนนั้นเนี่ยมันก็เป็นการล็อกการขาดทุนของเราไว้ได้แล้วระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าถูกทางเราได้เงินอย่างไม่จำกัดแต่ถ้าเกิดเราผิดทางจากที่เราคาดการณ์เนี่ยเราก็จะมีการล็อกการขาดทุนเอาไว้ซึ่งมันจึงแตกต่างกับตัว future ที่เหมือนกับดูแค่ direction เท่านั้นถ้าถูกทางได้ตังค์ผิดทางคือเสียเงินเลยเพราะฉะนั้น option มันเลยมีความสนุกตรงนี้แหละค่ะมันเป็นการตอบโจทย์ที่ไม่ใช่เรื่องแค่ทิศทางเท่านั้นแต่เป็นการตอบโจทย์ถึงการสวิงหรือความผันผวนของราคาด้วยบวกหรือลบที่มันจะเคลื่อนไหวในตลาดถ้าตลาดทรงๆนิ่งๆไม่ไปไหนบวกลบไม่เกิน10จุดท่านคิดว่ามันจะมีความเสี่ยงไหมล่ะคะแกปแบบนั้นช่องแบบนั้นอาจจะทำกำไรและเข้าออกได้ยากกว่าช่วงที่มันมีตลาดผันผวนแต่ความที่ตลาดผันผวนโอกาสกำไรก็มากขาดทุนก็มากเช่นกันเพราะฉะนั้นการที่เราปิดกรอบของการผันผวนของราคาไม่ได้นั่นก็คือความเสี่ยงที่เราจะต้องรับในส่วนที่เป็นช่องโหว่ของราคาที่เราปิดแกปไม่หมดนั่นเองนะคะ พูดแบบนี้แล้วหลายๆท่านฟังทันก็จะสนุกนะคะแต่ถ้าเกิดท่านใดฟังไม่ทันไม่เป็นไรค่อยๆฟังไปด้วยกันนะคะณภัทรจะพยายามใช้คำที่ง่ายเพื่ออธิบายกับทุกๆท่านเพราะฉะนั้นเนื้อหาในวันนี้ก็เป็นอะไรที่ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วก็เลยอาจจะดูสั้นๆสักเล็กน้อยแล้วก็ไม่ได้ยาวเท่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาถ้าเราปูพื้นกันทั้ง4ตอนนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปต่อใน part ต่อๆไปกันแล้วก็เข้าใกล้สู่เรื่องความเข้าใจในเรื่องของ margin หรืออัตราหลักประกันเมื่อเราเข้าใจความเสี่ยงเราเข้าใจว่าทิศทางไหนกำไรขาดทุนอย่างไรแล้วเราเข้าใจว่าพอร์ตแบบไหนที่ผสมกันแล้วกำไรหรือขาดทุนตอนไหนเนี่ยมันก็จะสนุกมากขึ้นในการที่เราจะรู้ว่าแล้วเราต้องเตรียมเงินวางหลักประกันเท่าไหร่อย่างไรบ้างพบกับ Trick Trade Tools by Maybank Kim Eng Thailand กับณภัทร ภัทรานิษฐ์ได้ใหม่โอกาสหน้านะคะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามและสวัสดีค่ะ